สวัสดีชาว YouTube ครับ คลิปนี้ก็พามาดู จอนเดียร์ผมอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ห้าศูนย์หกห้า อี นะครับผม ช่องผมยังไม่เคยถ่ายนะครับรุ่นนี้ เป็นตัวเลือก ตัวเลือกระหว่างห้าสิบห้าแรงกับเจ็ดสิบห้าแรงครับ ตัวนี้หกสิบห้าแรงครับ โอ้ใส่ท่อลั่นด้วย ดันดินครับงาน จะเทคอนกรีตครับผม เนี่ย ประมาณ ประมาณห้า โอ้ยประมาณร้อยห้าสิบเมตร นะครับ ก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะครับผม พอดี ไปนาครับเดินทางไปนานาผมอยู่ตรงนู้นนะครับ พอดีเขามาทำทางเข้านะครับ ก็เลยถ่ายเลย ทางเข้านาจะเทคอนกรีตนะครับ เนี่ย ตัวเลือกระหว่างห้าสิบห้าแรงกับเจ็ดสิบห้าแรงครับ ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ เทอร์โบสามสูบเทอร์โบ แต่ว่าน่าจะเป็นปั๊มเหลี่ยมแหละนะครับ ยางหลังตัวนี้เป็นขอบสามสิบนะครับ ยางหน้าก็ขอบยี่สิบสี่ครับ ขนาดขอบยางเท่ากันกับตัวเจ็ดห้าเลยนะครับผม อาเสียงท่อไหม เนี่ย ดันเกียร์ไหนเนี่ย น่าจะเกียร์หนึ่งมั้งครับ โอ้ไฟไฟไฟ ดันเกียร์หนึ่งครับ หนึ่งบี <laughs> รถกระบะผมไปแล้ว ยางหลังน่าจะเปลี่ยนใหม่ครับยางหน้าก็น่าจะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าของเดิมนี่ มันใหญ่กว่านี้นะครับของเดิม เกือบชิดบางคนนู่นนะ เกียร์สามครับเนี่ยมาละ โอ้ มาละ ไปครับ โอ้ <laughs> ลากหางสามมาด้วยครับ น่าจะเอาระดับนี้แล้วนะครับเนี่ย เคลียร์ละเคลียร์ลิงละ ดอกยางล้อหลังทำไมเป็นแคบๆวะ แคบๆสูงๆยังไงก็ไม่รู้ พอได้ ทำไมไม่ได้ยินเสียงโบตัวนี้วะ เครื่องยนต์สามสูบส่วนมากเสียงเทอร์โบไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้ยินครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ไปละ เดี๋ยววนกลับมาครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว <coughs> โอ้รถอ้อยครับ แอล สามหก ครับผมอยู่ฝั่งนู้นนู่น มาละ อุ้มดินมาเลยครับ สาม บี ครับเนี่ย เครื่องยนต์ก็ไม่ทำงานหนักเท่าไหร่ครับ สบายสบายครับผม มาละ โอ้ท่อไหม เห็นไหมดอกยางหลังมันเป็นผอมๆไหมเป็นเป็นจ่อยๆไหม โอ้ไฟเลี้ยวไฟหลี <laughs> เยอะเดี๋ยววะ <laughs> มันดูไม่สวยเลย น่าจะใส่ยางยางหลังของตัวเจ็ดห้าจะสวยเลยนะครับพอดีเลย โอ้ อ่าถอยเกียร์ไฮได้เนี่ยไปละ นี่เนี่ย เออ ไปละไปละ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม ระหว่างตัวห้าสิบแรงโอ้ระหว่างตัวห้าสิบห้าแรงตัวประหยัด กับตัวแรงเจ็ดสิบห้าแรง ตัวซดน้ำมัน ตัวนี้ก็ทั้งแรงทั้งประหยัดครับ กลางๆครับผม พอดีเลย รุ่นหกสิบห้าแรงเนี่ย เครื่องตัวเดียวกันนะครับ ไปละ โอ้ น่าจะเสร็จแล้วครับ ไปละ โอ้ รูปถอยหลังอีก โอ้ สงสัยเฉียวจนเรียบเลยวะ เห็นรถจอนเดียวไม่ได้ครับต้องถ่ายอย่างเดียวครับผม <laughs> ส่วนมากผม จะถ่ายรถจอห์นเดียร์นะครับส่วนมาก ไม่รู้เป็นอะไร ไปละ เอ๊ เรียบไปเลยไหมบื้อ ปานรถเกียรติวะ เห็นยังไงเว้ย เอา มาเลย โอ้โหโหโห ไปละ ไปละ น่าจะเป็นงานที่ไอ้แซนมันทำนั่นเนี่ย งานเทคอนกรีต เออเห็นยังไงไหม ไปละ เสียงลั่นๆไปละ อ่ะโอเคครับทุกคน ก็จะ ไปนาก่อนนะครับนี่นาอยู่ตรงนี้จะเอาต้นไม้ต้นอะไรไปปลูกนะครับผม พอดีทางผ่านมาเจอรถไถจอนเดียก็ เลยแวะถ่ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ